สวัสดีชาว MiniCraft ทุกคนนะครับ พบกับผม JeffJaH กับ MiniCraft Channel เซิร์ฟ MiniCraft เซิร์ฟสบายๆ สไตล์คนชิวๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการเข้า พี วี พี Arena นะครับสำหรับลานประลองกับพวก monster นะครับผม ก็คือ สมาชิกที่ว่าอยู่ในเซิร์ฟอยากจะเข้าไปลุยนะครับ ให้มองไปทางซ้ายนี่เลย แล้วก็เดินไปทางประตูนะครับ เสร็จแล้วประตูไหนล่ะที่จะไป นี่เลยครับ เห็นไหมเห็นไหมประตู ประตูโสโครกนี่แหละครับ ก็คือประตูตะไคร่เนี่ย เดินเข้าไปเลยครับ ที่ป้ายนี่จะมีอ่านอยู่ครับว่าดาโกสลอสก็คือ dungeon สุดหลอนนะครับ แนะนำนะครับให้ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาในเซิร์ฟของผมแล้ว ขอให้แบบปรับแสงให้มันต่ำๆหน่อยนะครับ ก็เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเข้าไปใน dungeon นะครับ ว่ามันจะหลอนมากถ้าเกิดว่าเข้าไป ว้าว มืดมากครับน่ากลัวด้วย โอ้ใครผลักผมออกว่า หลอนมากครับ แค่ dungeon ก็หลอนแล้ว ถ้าเกิดว่าไปลุยนี่มันจะหลอนอีกไหม เราต้องไปลุยกันนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมาเจอจุดหยุด เอ๊ะทางตัน ว้าว ตรงส่วนนี้นะครับ จะเป็นส่วนบอก status ต่างๆของทุกคนนะครับ ว่าแต่ละคน status อะไรกันบ้างนะครับ ก็คือจะมีโอ้ Titan Elf class พวกนี้ผมจะแก้ไขเองทั้งหมดนะครับ ก็คือมันจะมีอยู่สามคลาส สี่คลาสครับผม ก็คือสี่สายอาชีพ ก็คือจะมีพวก Swordman Elf แล้วก็ไททันนะครับ พวกนี้คือจะแก้เองหมดครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟอื่นนี่จะมันจะมีพวก Knight พวก tank พวก Archer จะไม่ใช่ครับ สักครู่ครับ สักครู่ โอเคครับ ก็คือ คนที่ไม่เคยเข้า dungeon นะครับ ก็ให้อ่านที่ป้ายนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาเตรียมลุยกันดีกว่า ก็เริ่มมาก็ให้กดตามป้ายครับ ก็คือ เอ็ม เอ หรือว่า MobArena เป็นชื่อย่อครับ แล้วก็กด Join Join ก็คือเข้าไปเล่นครับ แล้วก็ ดี จี นี่มาได้ยังไงก็คือ ดี จี ก็คือเป็นชื่อของ dungeon ครับ เสร็จแล้วเราก็กด Enter เพื่อเข้าการไปเพื่อทำการไปลุย เมื่อเข้ามาแล้ว มีสามสายครับ Swordman Titan แล้วก็ Elf นะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ไม่เคยเล่นนะครับ สามารถ อ่านแนะนำผู้เล่นนะครับ ก่อนเข้าสนามได้ทางนี้ครับผม ก็คืออ่านเรื่อยๆครับ คือมันเป็นป้ายแนะนำ แนะนำผู้เล่นใหม่ให้ เข้า มาเตรียมลุยครับ เตรียมพร้อมในสนามรบนี้ โอเคครับ เมื่ออ่านเสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าเข้าใจอะไรแล้วนะครับ ก็ให้เลือกสายอาชีพได้เลยครับ ของผมเดี๋ยวผมขอเป็น Swordman แล้วกัน ถนัดถนัดของแรงๆ โอเคครับ เมื่อสมาชิกทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือคนที่เข้ามาร่วมด้วยสมาชิกทุกคนก็คือให้กดที่บล็อกเหล็กตรงกลางครับ ก็ต้องรอครับ ต้องต้องรอสมาชิกทุกคนกดบล็อกเหล็กตรงกลางให้ครบทุกคนก่อนนะครับ มันถึงจะเข้าไปเล่น หรือว่าถ้าเกิดว่า ใครที่เป็นแอดมินนะครับ ใครที่เป็นแอดมินอยู่ก็ สามารถกด เอ็ม เอ ได้นะครับ เอ็ม เอ Force แล้วก็ ดี จี ครับผม มันก็ อ๋อ โอเค กดผิดครับ เอ็ม เอ Force ต้องกด Start ด้วยครับ กด Start แล้วก็ตามด้วยชื่อของ Arena นะครับ แล้วก็กด Enter เพื่อเข้าไปลุย ก็คือเริ่มครับผม อันนี้คำสั่งนี้สำหรับ แอดมินเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาแล้ว โอ้ มีหมาด้วย อันนี้สุนัขนี่คือกระดูกที่ได้มาเมื่อกี้นี้นะครับ โอเคครับผมก็ ทำการรอเวลานิดนึงครับ เดี๋ยวผมขอตัดตอนเลยแล้วกัน โอเคครับ ก็ต้องรอเวลาที่อารีนาจะเปิดนะครับ ต้องรอประมาณหกสิบนาที โอ้ มาแล้ว อันนี้ก็ คือคนคนที่เข้ามาเล่นก็จะมี monster เกิดมาทุก ตอนแรกครับ จะจะต้องรอประมาณหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ ในชั้นต่อไปก็จะเป็นสามสิบวิครับ ก็คือลุย ลุย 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 แล้วก็ลุย ลุย ลุย ลุยวะลุยวะ ต้องรอสามสิบวินะครับ ต้องรอสามสิบวิเพื่อ เปลี่ยนชั้นต่อไป อู้แม่เจ้า creeper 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 ตูม โอเคครับก็ สรุปบทคร่าวๆครับก็เล่นไปเรื่อยๆก็จะเจอ บอสตัวเต็งนะครับเล่นไปเรื่อยๆแต่ของผม map มัน bug ครับ <laughs> ต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่อีกทีหนึ่ง ก็สำหรับคนที่เข้ามาใน arena เนี่ยครับก็คือเล่นไปเรื่อยๆต่อสู้ไปเรื่อยๆและถ้าเกิดว่า จะได้จะได้รางวัลได้ยังไงนี่ไงครับ wave หนึ่ง wave สอง wave สาม พวกเนี้ย อาจจะช่วงแรกๆนี่อาจจะยังไม่ได้ครับอาจจะยังไม่ได้ item แต่ว่ามันอาจจะให้มาครับผม มันจะสุ่มให้ item โอเคครับเห็นไหม ด่านที่สี่ได้แอปเปิลแล้วหนึ่งลูก ก็คือถ้าเกิดว่า อยู่แผนที่ก็คือถ้าเกิดว่าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยครับ มันจะสามารถ ได้ไอเทมสุ่มไปเรื่อยๆตามด่านนะครับก็คือมันจะสุ่มไอเทมแต่ละด่านให้ ว่าเราจะได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นด่านสี่เนี่ยได้แอปเปิลแล้วหนึ่งลูกนะครับ ด่านห้าโอ้ ได้แล้วทอง อย่างสมมติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นไปเรื่อยๆแล้ว เกิดตายขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเล่นไปเรื่อยๆถูกตีจนตาย โอ้ไม่ตกแมป ไอ้ยะ โอเคครับ ผมตาย โอ้น่ากลัวมากเลยอะ arena เนี้ย arena นี้น่ากลัวมากเลยอะฝนตกด้วยอะ โอเคครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ถ้าเกิดว่า ต่อสู้อยู่ใน arena แล้วอยู่ๆก็ตายนะครับคือ ให้ เข้าไปครับ เห็นไหมครับ status มีชื่อผมขึ้นแล้วเป็นสปอร์ตแมนอยู่ด่านหก ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ถ้าเกิดว่าตายหรือว่าไม่อยาก อยู่ใน arena ต่อไปแล้วก็ให้กด เอ็ม เอ Mob Arena นะครับแล้วก็กด L I A V E หรือว่า Leave ออกนะครับเพื่อทำการรับรางวัลและรับไอเทมคืนได้เลยนะครับกด Enter เลย และมันก็จะได้ไอเทม มาในที่สุดนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับสำหรับการรีวิว การสอนการเข้าดันเจี้ยนหรือ MobArena ของเรานะครับสำหรับวันนี้ผม JeffJaH นะครับ แล้วก็ MiniCraft Channel ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องการติดต่อเราสามารถเข้ามาได้ที่เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท จูนมุกช็อป ดอท คอม นะครับ ไอ พี MiniCraft นะครับ surfgame ดอท คอม หรือใครอยากจะดู ไอ พี ก็สามารถดูได้ที่หัวเว็บนะครับ ก็คือเข้ามาแล้วก็มองเลยครับที่หัวเว็บตรงโลโก้ MiniCraft ของเรานะครับ โอเคครับ ก็วันผมและเซิร์ฟ MiniCraft นะครับ MiniCraft Channel ขอลาตัวเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณโปรแกรมอัดวิดีโอดีๆจาก HyperCam นะครับ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาดูรีวิวของผม และพบกันใหม่ในรีวิวหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
มินิครับไอ้เหี้ย